กูจะถาม อัน
แพ้แพ้แพ้มึงสืบตัวกูบ่
สาว
แพ้ มึงแพ้
แฮมใส่
มึงสืบตัวกูบ่
เลย
ว่าสามพัน
แบบแบบเล่าเนี่ย
กูบอกให้ไอแฮมกูบ่ได้บอกมึงไอคนป่วยบักฮามมึงนะ เฮ้ย การที่เขาจะเข้าไปหาผู้สาวนี่เขาจะเห็นจังไดวะ
มึงกับไอแฮมใส่เลย
ไอแฮมใส่ผู้สาวอ่ะ ตี กูลองก่อน
ดีน่ะ
กูว่าเขามาหา
ทุกคนทุกคนค่ะเริ่มจะเริ่มจะน่ารักกันแล้วนะจ๊ะ ป๊าปารัชชี่มามีทำงานแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ประกันไม่เลยมีกองไง ประกันยังเต็ม อันนั้นอันอันแอร์อะไร อันนี้แอร์สี่
ไปบ้องกูแอบวะ
ยับออกลูกยับออก
ภาษาอย่าง
เนี่ยเอ้ยฉันตัว
อะไร
นั่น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 
แอร์ซี่มันมีตั้งแต่แบบบ่ใส่ซิม
มึงมีปากกาที่เราปะ
ฮะ
ปากกา หาค่าปากกาไปอีกแปด
ซับแบตได้พร้อมนี่ซับแบตบ่ซับแบตนี่ซับแบต เนี่ยเอาว่างลงซับแบต เอาเอาว่างลงนี่ซับแบตเลย แบบปั๊บซับแบต นี่ของซับแบต
เอาปากกามึงเนี่ยบัตร
ปากกาบ่มี
แล้วเดี๋ยวหาค่าปากกาไปอีกแปดพันบาท
บ่มีเงินซื้อมันซื้อแยกกว่ามึงเลย มันซื้อแยก
วัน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 ที่สิบแปด
ไม่ใช่ปากกาเท่าไหร่
ค่อยค่อยค่อยได้ไปยุ่น
ไม่ใช่ปากกาแบบ
คุยกัน
กูเล่นเรื่องขอเป็นดอก
ขอเป็นดอก
เออ
บัดนี้หาเคียงไปว่าเย้าหาเคียงไปได้ ไปจะขอ
บอกไปเนาะไอ้ก็ได้
บ่บ่บ่ได้บอกเลยเฮีย ใหญ่คนบอกไหนอยู่แล้ว
มาดอกไปแล้วว่า
จะไม่ใส่
โอ้ยดอกบดดอกบดดอกบดแท้
ถ่ายคลิปอยู่
มัด
ขนาดเขาเรียนอยู่ซุมือตั้งแต่กออากายังท่องอะไรอยู่
กออากู
กออากาสนอ
กออากู มีตัว
ๆครับ
ขึ้นมาจากภูลังกา
เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะลูก เมื่อเพลงอะไรนะลูก
คือพ่อจังปูลังกา นากันยื้อพ่อนา ศูนย์ไหนร้านขายร่องพื้นอยู่เนี่ยพี่โบบอกว่า
โอ้หนูกำลังสั่ง
หนูสวยอยู่ลูก
ครับ บ่พ่อสิได้เป็น
ฮะ